สวัสดีจ้ามื้อนี้บรรยากาศดี อากาศครึ้ม แต่เช้า พาน้องสาวลงมา เคียนควาย บ่ได้มา โดนแล้ว มาเคียนควายเคียนหยัง หญ้าก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ลงมาเบิ่งสวนผักนำ บ่ได้มาหลายวันแล้ว นานแล้ว โอ้ย ควายน้อยควายน้อย อีกข้างเด้อควายน้อยเอ้ย เล็มหญ้ากิน อ้วนพี่เด้อควายเอ้ย กินหญ้าพาลูกกินหญ้า หญ้ากับหญ้าน้ำหมอกส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้อากาศคือฝนสิตกนี่ล่ะ เป็นครึ้มๆจั่งใดบุจ้า พู้นงัวก็อยู่ฝั่งพู้นบัดนี้ งัวคืออยู่ไกลแท้บัด อ้าว ย่างไป ย่างไวไวก็บ่ได้สิล้ม สิตก คันแท่นาสิตกคูนา โอ้ยสมชื่อหน้าแล้งคักเนาะ มื้อวานตาก็มา ไถนา ดุดนา งานนี้มันบ่ค่อยมีหญ้าดอก เอาลงมางานลุ่มพี้ เขียวเขียวแหน่พอได้เล็มแหน่แหม พี่พี่งานทางพี่ สมกับยามแล้งคักเนาะ โอ้ยข้างบักถั่วข้างเก่าก็แห้งแล้ว ย่างบ่ทันฮอดดอกข้างใหม่ก็ได้ โอ้ย ถ่ายกล้องก็ดิ้นดิ้นมือก็ดิ้นดิ้นเทิงย่างเทิงย้านตกคันแท้ <laughs> บ่สาเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตกคูสาซะละ โอ้ย บักหุ่งน้อยก็พอได้ตำอยู่ดอกนี่ ว่าแต่คนมาลักไปบ่แม่นตัวยังอยู่ตัวนี้ บักหุ่ง ตัวเด็กน้อยม่วนนั้นมาตำกินแก้ นั่น นั่นแล้ว โอ้ย โอ้ยน้ำบกเบิดเลยน้ำบาดนี้ มันมีน้ำหดแล้วบักถั่ว ตายแล้วบักถั่วพุ่น ยังข้าง ยังห้วนใหม่อยู่หลุม เขียวอยู่ดอกว่า ฝนตกมื้อเดียวตั้งแต่ ตกคืนเดียวแลงเดียวแต่หลายมื้อแล้วยังชุ่มอยู่ตัวนี่ มะเขือก็กำลัง เป็นดอก โอ้ยย่าง เดี๋ยวเบิ่งย่าง ย้านแต่ตกคูสา นี่เบิ่งข้างบักถั่ว ข้างใหม่ มะเขือเทศกำลังเป็นหน่วยเขียวๆ บ่ทันได้อันนั้นอยู่จ้าบ่ทันได้สุกอยู่ โอ้ยถือได้ส่ำนี้ล่ะจ้า อ่ะหวัดดีจ้าส่ำนี้ล่ะจ้าส่ำนี้ก็เบิ่ง ให้แหน่เด้อจ้า <laughs> หวัดดีจ้า